สูตรนี้นะครับเหมาะมากที่เพื่อนๆจะนำไปชงขายนะครับเพราะสูตรนี้เนี่ยผมทำปริมาณถึง 6 ลิตรเลยนะ และชงได้สูงสุดเกือบ 30 แก้วเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชานกฮูกนะครับ คลิปนี้เราจะมาทำชาไทยขายกันครับ จะขายหน้าโรงเรียนนะครับ หรือว่าจะขายทีละเยอะๆ ก็เอาอยู่เหมือนกันครับ ไม่หวานเกินไปนะครับ ใส่น้ำแข็งรสชาติก็ยังเข้มข้นไม่จืดชืดครับ
เรามาดูส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมแรกนะครับที่ควรให้ความสำคัญนะครับ นั่นก็คือใบชานะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเลือกใช้เป็นตัวใบชาแดงพรีเมียมนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นนมข้นหวานนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นนมข้นจืดนะครับ เพิ่มความหวานมันนะครับด้วยครีมเทียมนะครับ ผมเลือกใช้เป็นของดิมี่ถุงสีแดงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาแช่ใบชากันนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะผมก็จะแช่ใบชาทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วเราค่อยมากรองน้ำชาออกกันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ปิดฝาพักไว้ได้เลย หลังจากพักชาครบ 10 นาทีแล้วนะครับ เราจะมากรอง ขั้นตอนนี้ค่อยๆเทนะครับ จากนั้นก็ใช้เป็นทัพพีกดถุงกรอง เราจะไม่คั้นน้ำชาออกมาจนหมดนะครับ เพราะว่าจะทำให้ชาของเราเนี่ยมีรสฝาดนะครับ นี่ได้แล้ว ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับ ให้ใส่เป็นส่วนผสมที่เป็นผงก่อนนะครับ อย่างเช่นครีมเทียมนะครับ แนะนำนะครับให้ใส่ตอนน้ำชากำลังร้อนนะครับ เพราะว่าจะได้คนเขาง่ายขึ้นนะครับ สีสวยมากเลย นมข้นหวานนะครับ นี่เลยใส่เข้าไปเลย ตามด้วยนะครับ นมข้นจืดใส่เข้าไปได้เลย เทคนิคที่จะทำให้ชานะครับ มีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ ทุกคนเนี่ยควรจะบ่มชาทิ้งไว้ก่อน 1 คืนนะครับ แล้วค่อยนำน้ำชาตัวนี้นะครับ ไปใส่ถุงนะครับ หรือว่าใส่ขวดขายนะครับ จะมีความเข้มข้นและหอมมากขึ้นนะครับ ก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสูตรนี้นะ ผมชงได้ทั้งหมด 28 ถุงจุกๆไปเลยนะครับ และถุงหนึ่งเนี่ยผมบรรจุอยู่ที่ 200 ml นะครับ ส่วนแก้วที่ใช้นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยใส่แก้วอยู่ที่ 16 ออนพอเนาะ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่หอมหวานเข้มข้นมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนำไปเทใส่แก้วที่มีน้ำแข็งนะครับ รสชาติเนี่ยกำลังพอดีเลยนะครับ
อยากจะบอกเพื่อนๆว่าในส่วนของชาไทยนะครับเข้มข้นมากนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยเป็นใบชาสูตรพิเศษนะครับทำให้รสชาติเข้มนะครับและกลิ่นหอมด้วยสีสันก็ยังสวยงามอีกด้วยนะครับทำให้น่าดื่มมากๆเลยเหมือนขายในร้านกาแฟคาเฟ่เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้ใบชาที่เป็นสูตรเฉพาะแบบนี้นะครับก็ต้องชานกฮูกเท่านั้นนะหรือสนใจนะครับอยากจะทำแบรนด์ชาที่เป็นสูตรของตัวเองก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook ของชานกฮูกของเราได้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ